เซียนแปะโรงสีนะครับ ก็ดังยันฟ้าประทานพรนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้คุณคิมเล่าความเป็นมายันฟ้าประทานพร แล้วก็แนะนำวัตถุมงคลยันฟ้าประทานพรครับ
ต่อไปบอกความหมายของพยัญชนะก่อนดีกว่าครับ
อ่า
เอาคือไหนดี
คือไหนดี เยอะมากนะครับท่านผู้ชมเยอะจนตาลายนะครับ
เยอะมาก <laughs> นำมาออกรายการเยอะมากเอาชัดๆครับ
นี่คือที่มาตั้งนี่คือมีอีกนะครับ แต่ที่ตั้งไม่พอนะครับ
อันนี้เห็นไหมไม่รู้กล้องน่าจะเห็นอยู่เนาะ ความหมายนะครับตัวเทียนข้างบนเทียนกัวบนล่างเทียนกัวเนี่ยนะครับพี่เต้
ครับ
อันนี้คือชื่อของเทพเจ้าองค์เทียนกัวเนี่ยเป็นเทพเจ้าแห่งฟ้าซึ่งมีด้วยกันสามองค์ จะคอยประทานโชคลาภวาสนาให้แก่มวลมนุษย์เทียนกัวต่อไปซือฮกซือนี่คือประธาน ประธานฮกนี่คือโชคลาภวาสนา ทำไมขวาไปซ้ายก็คือ สมัยก่อนตามจีนโบราณเขาอ่านจากขวาไปซ้ายสมัยนี้อ่านจากซ้ายไปขวา
ครับ ครับ
เทียนกัวซือฮกก็เทพเจ้าเทียนกัวประทานพรให้แก่มวลมนุษย์
ครับ
แซ่ก็คือประทานพรลงมา
ครับ
อันนี้ตัวเหลงตัวเหลงก็คือบัญชาภาษาจีนก็คือเป็นบัญชาบัญชามาจากสวรรค์ ให้แก่มวลมนุษย์ตรงนี้ก็คือการแปดทิศ ทำไมพยัญถึง ใช้การแก้ฮวงจุ้ยได้ก็มีตัวนี้แหละครับ
อ๋อ
กันสิ่งไม่ดีทั้งแปดทิศ
ครับ
ความหมายของพยัญชนะ แล้วก็พยัญชนะของเซียนแปะนี่จะมีแบ่งเป็นอีกหลายๆฟอนต์ก็ที่นำมาโชว์ในวันนี้
อ่ะมีฟอนต์ไหนบ้างเดี๋ยวจะให้คุณคิมแนะนำเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับอ่ะ
ฟอนต์แรกก็เขียนมือยุคต้นเมื่อกี้ก็แนะนำไปแล้วเนาะ
ครับ
ต่อไปก็เนี่ยแหละครับจะเป็น
หางยาวแบบที่หนึ่ง
ช่วง ช่วงปีหนึ่งกว่า ก็คือเขาเรียกว่า หางยาวก็คือเส้นตรงนี้ครับ
อ่าจะหลดลงมายาวเลยนะครับ
จะยาวลงมา อันนี้ยุคต้นปีประมาณปีหนึ่งหกครับ หางยาวก็จะมีแบ่งกันเป็น หลายๆพิมพ์อีก
อันนี้คือหางยาวแบบที่หนึ่ง อันนี้คือหางยาวแบบที่สองครับ ลักษณะดูเผินๆก็จะมีความคล้ายคลึงกัน แต่ว่าตัวฟอนต์เนี่ย จะมีความเหลี่ยมมนต่างกัน ถ้าสังเกตดีๆจะจะมองเห็นถึงความแตกต่าง อันนี้คือแบบที่หนึ่งที่ที่นิยมเล่นหากันนะครับ เนี่ยหัวตัวเทียนจะค่อนข้างมีเหลี่ยม ส่วนแบบที่สอง อันนี้ก็พบเจอน้อย หัวตัวเทียนด้านบนจะมีความมนกว่า อ่า นี่คือคือหางยาวนะครับ
นี่คือยุคต้นของฟอนต์สกรีน
ครับ
อ่าตัวนี้บนเดียวหรือปีหนึ่งเก้าสร้างพร้อมเหรียญรุ่นแรก เฮียวันชัยบริษัทไทยสงวนเป็นผู้จัดสร้าง บางคนเรียกฟอนต์เครื่องบินเจ็ตก็คือตรงนี้ครับหัวตัวเทียนจะเหมือนเครื่องบินกำลังร่อนขึ้น
ครับ
อ่าบางคนเรียกฟอนต์วนเดียวก็คือเนี่ยจะมีซ้ายขวาข้างละวนฟอนต์อื่นจะมีอยู่สองวน
ครับ
ฟอนต์วนเดียวนี่อันนี้ก็นิยมครับราคาค่อนข้างสูง
อันนี้เป็นหมึกพิเศษ
อันนี้เป็นหมึกพิเศษ
เขียวสะท้อนแสง
อ๋อ
ด้านหน้าจะเป็นหมึกธรรมดา
หาค่อนข้างยากครับบางคนเชื่อว่าแบบเครื่องบินกำลังร่อนเหมือนดวงเรากำลังขึ้นจะไม่มีวันตกอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ อ่า เป็นมงคลนะครับ
เป็นสิริมงคลนี่ไม่ขอตรงนี้ก็คือเขาเชื่อว่าเกี่ยวซับอะไรเงี้ยแต่เป็นความเชื่อเขาก็พูดกัน ต่อไปก็จะเป็น อันนี้ยุคสุดท้ายละอันนี้จะเป็นยุคปีสองกว่าก็คือหางสั้น หาง หางจะสั้นกว่ายุคแรก ปีสองกว่า
เรียกว่ากาใหญ่หางสั้นครับ
กาใหญ่หางสั้น
ก็จะมีหลายกาใช่ไหมครับพระยัน
มีขนาดสองขนาด ขนาดใหญ่กับขนาดเล็ก
ครับ
อันนี้อันนี้คือขนาดเล็ก ขนาดเล็กท่านทำทำไว้ให้พกพาครับขนาดใหญ่ให้ติดบ้านเรือน นี้ที่เอามาพับๆกันก็คือไซส์เนี้ยไซส์เล็ก แล้วก็จะมีหลายๆกาที่เห็นก็คือ อย่างสามกาสิบกาจะมีอยู่แค่นี้ครับ อันนี้เป็นสามกา ก็จะทำสำหรับกินพื้นที่บริเวณกว้างขึ้นมาอีกกว่าบ้านเรือนอย่างสิบกาเอาสิบกาเลยก่อน สิบกากรอบไม้สักแบบเนี้ยเซียนแปะจะให้ลูกศิษย์เวลาแบบ เปิดโรงงานใหม่ขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยบ้านหลังใหญ่ๆจะใช้ตัวเนี้ย เพราะสิบกาเชื่อว่ามองไกลๆแล้วเห็นจะกินพื้นที่อาณาบริเวณได้กว้างขวางคุ้มครองได้กว้าง ไม่เหมือนบ้านเรือนเล็กๆก็จะแค่หนึ่งกา อันนี้มูลค่าก็หลักหลักแสนเหมือนกันครับ
เป็นประเป็นประธานเลยนะครับ
ใช่ครับ
กา
นิยมติดไว้เป็นประธานของบ้านจุดประธานที่เปิดประตูปุ๊บเห็นปั๊บอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
นำโชคลาภความเจริญรุ่งเรืองมาสู่บ้าน
โหนี่สำหรับภาพนี้ก็คือ
อันนี้นี่ของน้องโอมครับต้อง
อ่ะคุณโอมเล่าถึงภาพนี้ให้ฟังหน่อยครับ
ภาพนี้เจ้าของเดิมอะครับเป็นเจ้าของโรงสี เป็นเจ้าของที่โรงสีครับเขาได้มาในสมัยนั้นแล้วพอดีว่า ผมก็ไปตามจีบอยู่ตั้งนานเหมือนกันกว่าจะได้มาครับ
นี่ใส่กรอบเดิมเลยมีชื่อนายนาทีทองสิริ
ใช่ครับ
โอ้กิมโคย
อะไร
โงกิมโคย
โมกิมโอย
โอ้กิมโคยครับ
แทรกแทรกโง่
มีวันด้วยวันจันทร์ที่สิบหกมกราคมสองห้าสองเจ็ด
มีวันชาตะ ใช่ครับ
อ่ามีปีพศระบุชัดเจนนะครับ
เนี่ยโรงสีที่แปะเคยเคยอยู่ที่ปทุม
เป็นยืนหน้าโรงสีเลย
หาชมยากมากนะครับภาพนี้
ก็จะมี อันนี้วนเดียวที่บอกไปแล้วปีหนึ่งเก้า
Limited แรก
อันนี้ limited สุดๆ จะปั๊มทีละกา เฮียวันชัยจัดสร้าง แล้วแบบเนี้ยสร้างยี่สิบผืน ไปขอครูบาขันแก้ว ท่านประทับรอยมือ พอท่านได้เห็นพยัญเนี้ย ท่านบอกว่า เนี่ยยันฟ้าประทานพร เฮียวันชัยขอให้แกท่านประทับรอยเท้าด้วย แต่ท่านไม่ประทับ ท่านบอกว่าเป็นของสูงของฟ้าประทานของเบื้องบน ท่านก็เลยประทับแค่รอยมือให้ อย่างนี้มีแค่ยี่สิบผืน มีประทับรอยมือ เอ้ยประทับตายันของวัดด้วย ประทับรอยมือครูบาขันแก้ว บางคนเห็นตอนแรกไม่รู้คิดว่าเป็นไอ้มือเซียนแปะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เป็นมือของ
ครูบา
ครูบาขันแก้ว อย่างนี้ก็ได้แบบสอง two in one ไปเลยพุทธคุณ
ครับ
หายากมาก
สองคณาจารย์เลยนะครับ
อันนี้หายากมากครับ ไอ้อยู่สองสามแสน เนี่ยครับ
อ่า
การบูชา
อ่าอุเทศการบูชานะครับเดี๋ยวจะให้คุณคิมเล่าให้ฟังนะครับอ่าแนะนำ
การบูชาก็มีเนี่ยครับ กิมฮวยสองข้าง วิธีการติดบูชา แล้วก็มีพวงมาลัย อันนี้อะไร โบ โบแดง เป็นสิริมงคลครับ วิธีการบูชาไม่มีอะไรมาก
ครับก็อ่าพวกวัตถุมงคลเนี่ยนี่เล่าประสบการณ์คือเวลาเราไปเจอตามบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผมประสบการณ์ส่วนตัวเจอพวกเหรียญหยดน้ำหรือว่าผ้ายันแล้วก็ล็อกเก็ตหนังไก่จะเจอเป็นแบบเป็น
อ่าเดี๋ยว
กำมือเลยเป็นถุงเลยเพราะว่าเหมือนแต่ก่อนที่ได้ยินมาคืออาแปะเขาแจกท่านแจกแจกฟรีแจกทีก็แจกเป็นถุงถ้าเกิดบ้านไหนได้รับแจกก็บางทีเจอเหรียญหยดน้ำเนี่ยสิบเหรียญยี่สิบเหรียญเจอล็อกเก็ตหนังไก่เป็นสิบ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 องค์นะฮะก็อันนี้ก็
เยอะ
เล่าเล่าให้ฟังว่าเออเวลาเวลาเจอเนี่ยแต่ก่อนท่านแจกฟรีเราก็จะสามารถพบเห็นได้ตามบ้านบางบางทีผมเคยนะมีเพื่อนคนหนึ่งก็ผมก็ห้อยเซียนแปะเขาก็เขาก็ไม่รู้จักหรอกแล้วก็เขาเขาแซวผมเล่นว่าเนี่ยเอาเอาเอาอากงใครมาห้อยอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยแล้วแกก็แล้วเพื่อนเรากลับไปบ้านแล้วก็ไปเห็นเฮ้ยมีรูปอากงคนเนี้ยอยู่ที่บ้านเหมือนกันพอดีเราก็ไปค้นค้นเจอก็เจอเหรียญหยดน้ำเนี่ยสิบกว่าเหรียญผ้ายันสิบกว่าผืนสรุปก็ตีมูลค่าก็หลายหลายแสนเลยครับ
อืม
โชคดีมาก
โชคดีมากตามตามก็ไม่ขายให้เราด้วย <laughs> นะฮะ
มีพยัญรอยมือนี้อีก
อ่า
อันนี้ครู เซียนแปะโรงสีครับ เฮียวันชัยไปขอให้เซียนแปะโรงสี เสกผ้าแพรชุดนี้ แล้วก็ไปขอครูบาขันแก้ว ครูบาขันแก้วปั๊มรอยมือ ออกในนามศิษย์สายรัศมีพรหมโพธิโกครับ ผืนนี้ อันนี้เป็นผ้าผ้าคลุมโลงศพ ของแปะเพื่อแห่ไปสุสาน ครูบาขันแก้วบอกว่าเนี่ยศักดิ์สิทธิ์มากให้ไปเอามาไปขอมา อันนี้เป็นคำอวยพรที่คนจีนเขาเขียนไว้ให้ลูกหลานมีความเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็มาตัดแบ่งๆกันให้ครูบาขันแก้วเสก แล้วก็เอามาตัดแบ่งกันในศิษย์สายรัศมีพรหมโพธิโก อย่างอาจารย์ชนินยังเล่าว่าสมัยก่อนเซียนแปะตอนเข้ามาในประเทศไทยใหม่ๆครับ ท่านได้ล่องล่องเรือไปจนไปเจอหลวงปู่สุขวัดปากคลองเลยนะครับ
อืม
อ๋อครับ
อันนี้ไม่ค่อยมีใครรู้ได้ยินจากอาจารย์ชนิน
ครับ
ท่านเรียนกับหลวงปู่สุภา ซึ่งเป็นเป็นลูกศิษย์คนสุดท้าย ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองท่านก็เล่าสืบต่อกันมาว่าเซียนแปะเคยไปเรียนวิชาอาคม
ครับ ครับ
จากหลวงปู่ศุขด้วยอีกทางหนึ่งครับความเก่งกาจของเซียนแปะ
อ๋อ ครับ
มาจากหลายๆสาย
ก็เป็นฆราวาสผู้เรืองเวทนะครับ
ครับก็สำหรับใครที่อยากจะ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับวัตถุมงคลของเซียนแปะโรงสีหรือว่าประวัตินะครับก็แนะนำหนังสือเล่มนี้นะครับก็ราคาหลักร้อยกว่าบาทร้อยสองร้อยบาทนะครับก็ข้างในก็จะมีนะครับข้อมูลเกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านนะครับผ้ายันแบบต่างๆแล้วก็ประวัติของท่านการสร้างต่างๆนะฮะยังไงก็ฝากกลุ่ม Facebook นะครับชมรมศิษย์เซียนแปะโรงสีนะฮะสามารถเข้าไปนะครับหาวัตถุมงคลหรือว่าสอบถามข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับวัตถุมงคลเซียนแปะได้นะครับ
อ่าสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับแขกรับเชิญทุกท่านนะครับที่มาร่วม ให้ความรู้นะครับเป็นวิทยาทานนะครับแล้วก็นำเสนอเป็นการรวบรวมวัตถุมงคลที่เยอะมากนะครับผมว่ามีเกินสิบล้านแน่นอนนะครับสุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่องนะครับเต้พระเครื่องทรัพย์ไพศาลนะครับ อี พี หน้าจะเป็นอะไรนะครับก็ทีเด็ดแน่นอนนะครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากกดถูกใจกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ